ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ ทุติยภานวาร อภิญเญยยนิเทศต่อ ข้อสามสิบหก สภาพที่เป็นใหญ่แห่งอินทรีย์ สภาพที่ไม่หวั่นไหวแห่งพละ สภาพที่นำออกแห่งโพชฌงค์ สภาพที่เป็นเหตุแห่งมรรค สภาพที่ปรากฏแห่งสติปัฏฐาน สภาพที่เริ่มตั้งแห่งสัมมัปปธาน สภาพที่สำเร็จแห่งอิทธิบาท สภาพที่เที่ยงแท้แห่งสัจจะ สภาพที่ระงับแห่งประโยคะ สภาพที่ทำให้แจ้งแห่งผล สภาพที่ตรึกแห่งวิตก สภาพที่ตรวจตราแห่งวิจารณ์ สภาพที่แผ่ไปแห่งปีติ สภาพที่ไหลมาแห่งสุข สภาพที่มีอารมณ์เดียวแห่งจิต สภาพที่คำนึง สภาพที่รู้แจ้ง สภาพที่รู้ชัด สภาพที่จำได้ สภาพที่สมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ควรรู้ยิ่งทุกอย่าง
พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแม้จะมีจำนวนมาก แต่มีรสอันเดียวเท่านั้น รวมลงในรสอันเดียวเท่านั้นคือวิมุตติรส พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นรวมลงเป็นหนึ่ง คือรวมลงในปัญญา ได้แก่การรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรา เป็นอนัตตา เป็นสุญญตา เป็นสภาวะที่ว่างเปล่าจากนามรูปที่เป็นของของเรา ว่างเปล่าจากนามรูปที่เป็นเรา ว่างเปล่าจากนามรูปที่เป็นตัวตนของเรา ปัญญาเป็นเหตุ ความหลุดพ้นจากอวิชชา คือหลุดพ้นจากความไม่รู้เป็นผล หรือความเข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเป็นเหตุ ความหลุดพ้นจากความไม่เข้าใจ หลุดพ้นจากความไม่รู้ คือหลุดพ้นจากอวิชชา หลุดพ้นจากความเข้าใจผิดความเห็นผิดเป็นผล นั่นก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีรสคือมีกิจอันเดียวเท่านั้นคือทำให้ถึงความหลุดพ้น ทำให้ถึงความหลุดพ้นจากเหตุแห่งทุกข์ คือหลุดพ้นจากอวิชชา หลุดพ้นจากโมหะ อันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวง ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดทุกข์ในวัฏฏะคือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความเศร้าโศกความเสียใจความพิไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจไม่มีที่สิ้นสุด คือทำให้เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในกามาวจรภูมิ รูปาวจรภูมิ และอรูปาวจรภูมิ เกิดณที่ใดก็ตายณที่นั้น ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิใด ก็ตายในภพภูมินั้นโดยไม่เหลือ เมื่อยังมีอวิชชาและกิเลสทั้งปวงอยู่ เมื่อตายแล้วก็ต้องเกิด เมื่อเกิดแล้วก็ต้องตาย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าทุกข์ในวัฏฏะ การดับทุกข์ในวัฏฏะนั้น ก็คือดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงให้หมดไป คือดับความไม่รู้ว่าไม่มีเรา เพราะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดทุกๆขณะในชีวิตประจำวัน นามรูปในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ไม่มีในขณะใดเลยที่สามารถตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไป เมื่อเกิดขึ้นขณะใดก็ดับในขณะนั้น เมื่อเกิดขึ้นทางใดไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจก็ดับในทางนั้นไม่มีเหลือ การดับทุกข์ในวัฏฏะก็คือดับความไม่รู้ คือดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งปวงนั้นให้หมดไป คือดับเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง เมื่อเหตุแห่งทุกข์คือเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตายดับ ก็ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายอีกต่อไป เรียกว่านิโรธะคือการดับทุกข์ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่านิพพาน คือการดับกิเลสโดยไม่เหลือ เป็นการดับพืชเชื้อแห่งการเกิดและการตายให้หมดสิ้นไป นิโรธะหรือนิพพานนี้เรียกว่าวิมุตติ เพราะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง คืออวิชชาดับกิเลสทั้งปวงดับก็ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตาย คือพ้นจากทุกข์นั่นเอง ทางที่จะพ้นจากทุกข์ได้นั้นก็คือรู้ว่าขณะนี้ไม่มีเรา เพราะนามรูปทั้งปวงเกิดขึ้นและดับไป เมื่อดับไปก็หมดไปหายไปสิ้นไป เมื่อดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปแปรไปเปลี่ยนไปไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เมื่อเป็นเช่นนั้นย่อมเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน เพราะไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ไม่มีอะไรคงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว ทุกๆขณะจึงเป็นความว่างเปล่าอย่างนี้ เป็นความจริงเช่นนี้ นี่คือมรรค นี่คือทางดับทุกข์ เรียกอย่างหนึ่งว่าสัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิดได้ตามลำดับแห่งมรรค ตามลำดับแห่งความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้นนั้น ทั้งเป็นไปในส่วนของโลกิยปัญญา และโลกุตตรมรรคซึ่งเป็นไปในส่วนของโลกุตตรปัญญาตามลำดับ จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรคในที่สุด แม้มรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ท่านแสดงไว้ถึงแปดประการด้วยกัน แต่เมื่อรวมลงเป็นหนึ่งแล้วก็คือปัญญาสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูก คือรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้การดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ คือรู้ในขณะนี้นั่นเองว่าไม่มีเรา ล้วนแต่เป็นธรรมะ เมื่อความรู้ความเข้าใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนั้น ในส่วนที่เป็นโลกุตตรมรรคนั้น มรรคทั้งแปดก็รวมลงเป็นหนึ่ง คือรวมลงในสัมมาทิฏฐินั่นเอง ตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่า พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นแม้จะมีมาก แต่ก็รวมลงเป็นหนึ่ง มีกิจเป็นอันเดียว คือมีรสเป็นอันเดียวเท่านั้น เพื่อให้ถึงความหลุดพ้นจากกิเลส คือหลุดพ้นจากอวิชชา อันเป็นหัวหน้า เป็นใหญ่เป็นประธานของกิเลสทั้งปวง ซึ่งทำให้เกิดและตายตายแล้วเกิดตามที่ได้กล่าวมาแล้ว แม้ธรรมที่นับเนื่องด้วยการตรัสรู้ ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม ก็รวมลงในปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ คือเป็นไปเพื่อให้เกิดความรู้ให้เกิดความเข้าใจ ให้เกิดความเห็นอย่างถูกต้องว่าแต่ละขณะนั้นไม่มีเรา แต่ละขณะนั้นล้วนแต่เป็นธรรมะ และธรรมะทั้งปวงล้วนเป็นอนัตตา นั่นก็คือธรรมะและอนัตตาก็เป็นอันเดียวกัน คือแต่ละขณะเดียวนี้ไม่มีเรา มีแต่ธรรมะ มีแต่ความเป็นอนัตตานั่นเอง แต่ในโพธิปักขิยธรรมคือธรรมที่นับเนื่องให้เกิดปัญญาเพื่อความรู้แจ้ง หรือเพื่อการตรัสรู้ เป็นกิจของปัญญาทั้งสิ้น คือปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นนั้น ก็ดับอวิชชา ดับความไม่รู้ ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ตามลำดับโดยไม่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ด มรรคมีองค์แปดก็ตาม ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูก คือเป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาความรู้ความเห็นอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง แม้จะมีชื่อในโพธิปักขิยธรรมถึง สามสิบเจ็ด ประการก็ตาม นั่นก็เป็นไปตามลำดับแห่งปัญญา คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกตามลำดับ มีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้นจนถึงความแก่กล้า สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับแห่งมรรค คือตามลำดับแห่งสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง หรือปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามรรคเกิดขึ้นทำกิจ กิจของปัญญาคือกิจของมรรคก็คือกำหนดรู้ทุกข์คือรู้การเกิดและการดับทุกๆขณะ เหตุแห่งทุกข์ที่เรียกว่าทุกขสมุทัย คือกิเลสทั้งปวงอันมีอวิชชาเป็นหัวหน้า คือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าในขณะเดี๋ยวนี้ที่นามรูปเกิดขึ้นและดับไปนั้นไม่มีเรา ในขณะที่นามรูปเกิดขึ้นและดับไปนั้นไม่มีของของเรา ในขณะที่นามรูปเกิดขึ้นและดับไปแล้วนั้นไม่มีตัวตนของเรา ไม่มีตัวตนของสัตว์ของบุคคลใดๆเหลืออยู่ ล้วนแต่เป็นความว่างเปล่าล้วนแต่เป็นธรรมะล้วนแต่เป็นความจริงเช่นนี้ เหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาคือความไม่รู้นั้นควรละ นิโรธะคือการดับทุกข์ได้แก่ดับอวิชชาคือดับความไม่รู้ว่าไม่มีเราควรทำให้แจ้ง ส่วนมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกคือรู้ว่าไม่มีเรา ไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา มีแต่สภาวธรรมที่ว่างเปล่า เพราะเป็นอนัตตาเนื่องจากนามรูปเกิดขึ้นและดับไปหมดไปหายไปสิ้นไป แปรไปเปลี่ยนไปไม่คงที่อย่างเก่าทุกๆขณะเดี๋ยวนี้ เมื่อปัญญาคือสัมมาทิฏฐิคือมรรคเกิดขึ้นนั้นก็ได้ชื่อว่าทำกิจทั้งกำหนดรู้ทุกข์ละเหตุแห่งทุกข์และดับเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งเกิดขึ้นและเป็นไปในขณะเดียวคือในขณะแห่งมรรคเกิดขึ้นนั่นเอง และกิจของมรรคคือกิจของปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิเมื่อเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าสัจจญาณและกตญาณเกิดขึ้นพร้อมด้วย สัจจญาณก็คือปัญญารู้ในทุกข์คือการเกิดและการตาย หรือการเกิดและดับว่าเป็นสิ่งที่มีจริง เหตุให้เกิดทุกข์คือทุกขสมุทัยได้แก่อวิชชาและกิเลสทั้งปวงนั้นมีจริง นิโรธะการดับทุกข์มีจริง มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้นมีจริง กตญาณก็คือปัญญารู้ในกิจว่าได้ทำแล้ว คือทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว เหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาละได้แล้ว นิโรธะการดับทุกข์ทำให้แจ้งแล้ว คือดับได้แล้ว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ได้อบรมให้เกิดให้มีขึ้นแล้ว สัจจญาณกิจญาณและกตญาณนี้ เกิดขึ้นพร้อมกันในขณะเดียวกันไม่ก่อนไม่หลังกัน ในขณะที่โลกุตตรมรรคเกิดขึ้นทำกิจดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท จากโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค โลกุตตรมรรคทำกิจในการดับกิเลสเป็นสมุจเฉท คือโดยไม่เหลือ ตามกำลังแห่งมรรคนั้นๆ ส่วนโลกุตตรผลนั้นทำกิจสงบระงับกิเลสได้โดยสิ้นเชิง คือดับกิเลสหรือหลุดพ้นจากกิเลสได้โดยไม่เหลือ ส่วนข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ อภิญเญยยนิเทศ ข้อสามสิบหก พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนาสิบข้อ มีอินทรีย์เป็นต้น ทำให้เป็นหมวดหมู่เรียงกันไปตามลำดับ คำว่า สภาพที่เป็นใหญ่ ได้แก่สภาพที่เป็นอธิบดี ด้วยสามารถทำความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน คำว่า สภาพที่ไม่หวั่นไหว ได้แก่ สภาพที่ธรรมที่เป็นข้าศึกไม่สามารถทำให้หวั่นไหวได้ คำว่า สภาพที่นำออก ได้แก่ สภาพที่โพชฌงค์ทั้งที่เป็นโลกิยะ และโลกุตระเป็นเหตุนำออกจากธรรมที่เป็นข้าศึก คำว่า สภาพที่เป็นเหตุ มีวิเคราะห์ว่า ชื่อว่าสภาพที่เป็นเหตุ เพราะอรรถว่า สัมมาทิฏฐิเป็นต้น เป็นเหตุเพื่อละมิจฉาทิฏฐิเป็นต้น หรือเพราะอรรถว่า สัมมาทิฏฐิทั้งหมด เป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพาน ความโลดแล่นไปในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งสติปรากฏโดยปรากฏขึ้น ความปรากฏคือสติชื่อว่าสติปัฏฐาน ก็สตินั้นมีสี่ประเภท โดยเป็นไปด้วยอำนาจยึดถืออาการว่าไม่งาม เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง และไม่เป็นตัวตน และด้วยอำนาจสำเร็จกิจแห่งการละความสำคัญว่า เป็นของงาม เป็นสุข เที่ยง เป็นตัวตน ในกาย เวทนา จิต และธรรม สติทั้งสี่ประเภทนั้น ย่อมหาได้ในจิตต่างๆ ในส่วนเบื้องต้น แต่ในขณะแห่งมรรค สติอย่างเดียวเท่านั้น ได้ชื่อครบสี่อย่าง ในสัมมัปปธาน มีวิเคราะห์ว่า ชื่อว่า ปธาน เพราะอรรถว่าเป็นเหตุเริ่มตั้ง ประธานที่งามชื่อว่าสัมมัปปธาน หรือชื่อว่าสัมมัปปธาน เพราะอรรถว่าเป็นเหตุเริ่มตั้งชอบ อีกอย่างหนึ่ง ประธานนั้นชื่อว่างาม เพราะเว้นจากกิเลสและความมีรูปผิดปกติ และชื่อว่าประธาน เพราะนำมา ซึ่งความเป็นสิ่งประเสริฐที่สุด ด้วยให้สำเร็จประโยชน์และความสุข หรือเพราะทำความเป็นหัวหน้าจึงชื่อว่าสัมมัปปธาน คำนี้เป็นชื่อของวิริยะ วิริยะนั้นมีสี่ประเภท โดยเป็นไปด้วยอำนาจให้สำเร็จกิจ คือการละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ทำอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และทำกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งอยู่ ประธานเหล่านี้ย่อมหาได้ในจิตต่างๆ ในส่วนเบื้องต้น แต่ในขณะแห่งมรรค วิริยะอย่างเดียวเท่านั้นได้ชื่อครบสี่อย่าง คำว่า สภาพที่เริ่มตั้ง ได้แก่ สภาพที่อุตสาหะ ในคำว่าแห่งอิทธิบาทนี้ มีวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ ชื่อว่าอิทธิ เพราะอรรถว่าบรรดาฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งย่อมสำเร็จ อธิบายว่า ย่อมสำเร็จพร้อม คือ ย่อมสำเร็จลงได้ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าอิทธิ เพราะเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายสำเร็จผล คือว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้สำเร็จผล เจริญ ถึงความดียิ่ง โดยความหมายที่หนึ่ง ปาฐะ ทำเครื่องให้ถึง คือ อิทธิ คือความสำเร็จ ชื่อว่าอิทธิบาท ความว่า ส่วนคือความสำเร็จ โดยความหมายที่สอง ปาฐะแห่งอิทธิ ชื่อว่าอิทธิบาท คำว่าบาท ได้แก่เป็นที่ตั้ง อธิบายว่า เป็นอุบายให้บรรลุ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมถึง คือย่อมบรรลุความสำเร็จ กล่าวคือคุณวิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอิทธิบาทนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าบาท อิทธิบาทมีฉันทะเป็นต้นเหล่านั้น ย่อมหาได้ในจิตต่างๆ ด้วยความเป็นใหญ่ในส่วนเบื้องต้น แต่ในขณะแห่งมรรค ย่อมหาได้พร้อมกันโดยแท้ คำว่า สภาพที่สำเร็จ ได้แก่ สภาพที่สำเร็จผล หรือสภาพเป็นที่ตั้ง คำว่าสัจจะ ได้แก่ อริยสัจสี่ คำว่า สภาพที่เที่ยงแท้ ได้แก่ สภาพตามที่เป็นจริง วิสัชนาแปดเหล่านี้ เป็นทั้งโลกิยะ และโลกุตระเจือกัน คำว่า ปโยคะ ได้แก่ ปโยคะของอริยมรรคสี่ คำว่าสภาพที่ระงับ ได้แก่ สภาพที่ระงับด้วยอริยผลสี่ จริงอยู่มัคคะปโยคะเป็นอันระงับได้ในขณะแห่งผล เพราะหมดกิจแล้ว หรือภาวะแห่งมัคคะปโยคะระงับแล้วด้วยผลเกิดขึ้น คำว่า สภาพที่ทำให้แจ้งแห่งผล ได้แก่ สภาพที่ทำให้ประจักษ์ด้วยอำนาจการพิจารณาอริยผล เป็นอันท่านกล่าวถึงการทำให้แจ้งซึ่งอารมณ์ หรือการทำให้แจ้งซึ่งการได้ในขณะแห่งผล พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนาห้าข้อ มีวิตกเป็นต้นด้วยองค์ฌาน การตรึกอธิบายว่าการยกขึ้นชื่อว่าวิตก การตรองอธิบายว่าการตามตรวจตรา ชื่อว่าวิจารคำว่าสภาพที่ตรวจตราได้แก่สภาพที่ตามคลุกเคล้า คำว่าสภาพที่ไหลมาได้แก่สภาพที่ชุ่มชื้นคือสภาพที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งด้วยอำนาจสมาธิ พระสารีบุตรได้แสดงวิสัชนาสิบห้าข้อมีการคำนึงเป็นต้น โดยเป็นข้อเบ็ดเตล็ด สภาพที่คำนึงของจิตสองดวง ในปัญจทวารและมโนทวาร ที่น้อมไปสู่จิตสันดาน ในอารมณ์อื่นจากอารมณ์แห่งภวังค์ สภาพที่รู้แจ้งแห่งวิญญาณ สภาพที่รู้ชัดแห่งปัญญาสภาพที่จำได้แห่งสัญญา สภาพที่สมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเพราะว่าสมาธิในทุติยฌานเป็นเอกผุดขึ้นจึงกล่าวว่าธรรมะเอกผุดขึ้นอธิบายว่าเป็นสมาธิเลิศประเสริฐ เกิดขึ้นเพราะวิตกวิจารสงบเงียบ ก็สิ่งที่ประเสริฐเรียกว่าเป็นเอกในโลก อีกอย่างหนึ่ง จะกล่าวว่าเป็นธรรมเอกไม่มีคู่ เว้นวิตกวิจารผุดขึ้นดังนี้บ้างย่อมถูก อีกอย่างหนึ่งจะกล่าวว่ากุศลสมาธิแม้ทั้งหมดเป็นธรรมสงบเงียบจากวิตกวิจารเหล่านั้นเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อนิวรณ์เป็นต้น หรือต่ออุทธัจจะนั่นเองเพราะเหตุนั้น จึงเป็นธรรมอันเลิศผุดขึ้น หรือจะกล่าวว่า เว้นจากวิตกวิจารเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นจึงเป็นธรรมไม่มีสหายผุดขึ้นเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าธรรมเอกผุดขึ้นย่อมถูก